สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เป็นคอนเทนต์ การ Undervolt นะครับ ตัว GPU AMD ตัวใหม่คือ RX 7900 XTX นะครับคือตัวนี้ ซึ่งตัวที่ผมใช้ demo วันนี้นะครับ ก็เป็นตัว reference นะครับ เนาะตัว reference ก็มีเรื่องพอสมควรก็คือ บางคนเจอปัญหาตัว GPU temperature hotspot เนี่ย ใช้ไปนานๆเจอที่อุณหภูมิสูงโดดไป 110 บ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวของผมเนี่ย ไม่เจอนะครับ เขาว่ามันเป็นปัญหาที่ตัว vapor chamber คือตัว sink นะครับ ออกแบบผิดพลาดอะไรสักอย่าง หลายคนคงงงว่ามันต่างกันยังไงนะครับ GPU temperature กับ hotspot เนี่ย ผมก็ไม่ได้ชัวร์มากนะครับ ผมคิดว่าtemperature เนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันที่เซนเซอร์ แล้วก็ไอตัว hotspot เนี่ย อาจจะเป็น อุณหภูมิที่อยู่ข้างในตัว die GPU อะนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่เท่ากัน นะครับ ก็สเปคที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น ดังนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ 13 นะครับ Gen 13 Raptor Lake 13710K ผมปล่อยเดิมๆนะครับ แล้วก็ Undervolt ลดไปเลย 100 มิลลิโวลต์นะครับไม่งั้นร้อนชิบหาย บอร์ดเป็น Z970 Taichi นะครับ แบบล่าสุด Memory นะครับ bus 6800 CL ตามนี้นะครับ อ่ะ มาถึงตัวนี้กัน นะครับผม จากสเปคเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ย clock เนี่ยมันจะมี 2 อัน แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้น มันมี gaming มีอะไรอีกนะครับเวลาดูที่ GPU-Z แล้วกันนะครับ clock 2304 นะครับ Memory นะครับ 2,500 เมกะเฮิรตซ์หรือคูณ 8 ก็คือประมาณ818 8216 854 ค่า default คือ 20 Gigabit per sec นะครับ แล้วก็ boost เนี่ยอยู่ที่เป็น 2499 แต่จริงๆอ่ะ ใช้จริงมันอาจจะ boost มากกว่านั้นนะครับ เพราะว่า AMD เนี่ยออกมากล่าวไว้นะครับ ทีมงานคนออกแบบไปทั้งอย่าง AMD เนี่ยบอกว่า ตัว boost จริงๆ เขาออกแบบไว้ที่ประมาณ 3,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เนาะประมาณนี้ผมก็เปิด Resize Bar นะครับ พัดลมเป็น auto นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ test ที่ ตัวเกม The Witcher นะครับ Witcher 3 เป็นตัวเวอร์ชันอัปเดตแล้วนะ แล้วก็ test ที่ DirectX เวอร์ชัน12 นะครับ เพื่อลดปัญหาคอขวดอะไรต่างๆ ทีนี้ กลไกอย่างหนึ่งของ ตัว GPU นะครับ ตัวนี้ก็คือ มันจะมีการออกแบบ นะครับ ทั้งตัว die GPU และตัว Memory ใหม่ มันใช้ลักษณะเป็น Multi Chip นะครับ เหมือนลักษณะเหมือนเดียวเหมือนกับ Ryzen เลย แล้วก็สิ่งที่ การรีวิวแล้วนัก overclocker นักรีวิวเขาจะเจอก็คือ ถ้า สมมุติมันมี limit ไฟอยู่ที่จุดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไป overclock memory สูง มันก็จะไปส่งผลให้ Core Clock หรือ GPU Clock เนี่ยลดลงตามไปด้วย อารมณ์เหมือนไปแย่งไฟกันนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องหาจุด balance ดีๆว่า โอเค เรา overclock memory ไปได้เท่านี้นะ ณ จุดนี้คือ GPU clock จะไม่ลดลง เนาะประมาณนี้ป่ะ อารมณ์นี้ อีกส่วนหนึ่งแยกไปเลยนะ ก็คือ core voltage นะครับ เราลดลงได้นะครับ ค่า default คือ 1,150 มิลลิโวลต์หรือ 1.15 โวลต์นะครับ ตรงนี้เราลดได้ แล้วเราก็ต้องไปเล่นตัว power limit แต่วันนี้ผมจะลองให้ดูทั้งหมดเลย นะว่าค่า default เป็นยังไง undervolt มันเป็นยังไง นะครับ ในเกม FPS มันขึ้นขนาดไหน กินไฟมันมากน้อยขนาดไหน นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัว GPU ผมตัวเนี้ย นะครับ ผมจะเซตที่มิลลิโวลต์เนี่ย ตอน undervolt นะ จะเซตที่ประมาณ 1,090 มิลลิโวลต์นะครับ เพราะว่าของผมอะ ชิปผมอาจจะไม่ได้ดีมาก บางคนชิปดีกว่านี้อาจจะลงไปถึง 1,070 1,080 หรือ 1,060 ก็แล้วแต่นะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพชิปว่า เฮ้ย มัน run ได้ที่ไฟขนาดนี้ นะฮะ แล้วเราก็ ไป vary ส่วนหนึ่ง คือเราต้องหา limit ก่อนขั้นต้นอะ หา limit ว่าชิปเราวิ่งได้ที่เท่าไหร่ นะครับ คือขั้นแรกอะเราควรจะเปิด ไม่ควรก็ได้ เราลองก็นะครับ แต่ว่าเพื่อป้องกันการผิดพลาดเนี่ย คุณก็เปิด power limit เนี่ย ไปที่ max เลย บวก 15% นะครับ แล้วก็ค่อยๆลดมิลลิโวลต์ดู หาดูว่า ชิปของเราการ์ดจอตัวเนี้ยลดมิลลิโวลต์ได้ที่เท่าไหร่ก่อน นะฮะ แล้วก็ค่อยมาปรับ เล่น vary พวก clock พวก mem ดู เนาะเดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกัน นะครับ basic ประมาณนี้ก่อน นะครับ เป็นอะไรเกมไม่ run สักครู่นะครับ อันนี้มาตายกลางตอนบันทึกอยู่เลยอะแอป running ก็ยังไม่เห็น running แม่งหลอนนะครับผม แป๊บนะครับ โอเค มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ The Witcher Wild Hunt นะครับ ตัวเป็นตัวอัปเดตแล้ว อันนี้การ์ดเป็นค่า default อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead.
ผมจะอยู่ที่ซีนนี้นะครับ อันนี้คือค่า default นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนั้นคือมุมบนซ้ายคือค่า OSD เนาะ มี frame rate มีบอกว่ากิน CPU เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ clock เท่าไหร่นะครับ ใช้แรมไปเท่าไหร่ อันนี้ GPU ก็คือสีเขียว อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ GPU อุณหภูมิที่ 2 คือ hotspot อันที่ 3 คือการ์ด run กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น clock ต่อไปเป็น clock นะครับ แล้วก็สุดท้าย 42 44 ก็คือเปอร์เซ็นต์ของแฟนนะครับว่าวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ mem ก็คือกิน VRAM ไปเท่าไหร่ แล้วก็ค่าสุดท้ายก็คือ total board power ว่าการ์ดตอนนี้ total ก็คือทั้งหมด ก็คือรวมชิป รวมเมม รวมทุกอย่างบนบอร์ดของการ์ดจอกินไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เห็นว่าเนี่ย ค่า default เนี่ยกินไฟประมาณเกือบ 350 ถูกไหมครับ clock อยู่ประมาณ 2,500 นะครับ เมมอยู่วิ่งที่ 2,487 จาก 2,500 เดี๋ยวผมจะลองเล่น step อื่นๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปแรกเลย ผมลอง overclock RAM นะครับ ซึ่งแรมณจุดนี้ที่ผมจะไปก็คือ 2,700 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นจุดที่ stable ทุกคนควรไปได้นะสำหรับการ์ด 7900 XTX นะครับ แล้วก็จะไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะไม่ overclock โดยใช้ Wattman นะครับ ผมใช้ตัว Afterburner นี่แหละ ผมเอาของเกต Mem Clock เป็น 2714 นะครับ คูณ 8 นั่นคือเป็น 21.6 Gigabit per sec นะครับ จะเห็นว่า FPS ก็จะเพิ่มมานิดหน่อย นิดเดียวนะครับ แต่ว่าตัว Core Clock ก็ยังไม่ได้ เพิ่มหรือลดสักเท่าไหร่มันผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ อาจจะเพิ่มมาหน่อยป่ะ 2,500 ต้นๆไป 2,500 กลางๆ FPS 14 15 เนาะแต่จริงๆเฟรมจะ drop ลงนิดนึงเพราะว่าผมใช้ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Record บันทึก Encode นะครับ เป็นตัว Encode AV1 ในการบันทึกเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันไป กินไฟเท่าเดิมนะครับ ถ้าเห็นไหม Overclock RAM กินไฟก็เท่าเดิม ไม่เปลี่ยนมาก ทีนี้ผมลองลดมิลลิโวลต์เพราะว่าผมเจอแล้ว อย่างที่ผมบอกก็คือเริ่มแรก ผมเจอชิปตรงนี้นะครับ ที่ 1090 ผมว่ามันโอเคแล้วสำหรับผม มันลดความร้อนของชิปลงไปได้พอสมควร มันก็ชิปผมรันได้ นะอย่างที่ผมอธิบายไป ดีก็อาจจะลดได้ต่ำมากกว่านี้นะครับ ลองไปดูว่า มันเป็นไงมั่งถ้าผมลด 1090 เมื่อกี้ พอจำ clock กับนั้นได้ไหมครับ เห็นไหมครับ พอเราลด มิลลิโวลต์ clock ลง AMD เป็นเงี้ยครับ clock เพิ่มขึ้นเฉยเลยจาก 2,500 กลางๆ กลายเป็น 2,600 2,700 เห็นไหม FPS ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยจากประมาณ 116 เดิมๆมา 118 119 แล้ว กินไฟก็เท่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ คือ อารมณ์เหมือนประมาณว่ามันเป็นโวลต์ที่จ่ายไปให้ชิป GPU ครับว่า มันรันไหวแค่ไหน คือปกติค่า default โรงงานเนี่ยเขาจะใส่ไฟมาเกินอยู่แล้วครับ เพื่อว่าคือชิปแบบมันคุณภาพแต่ละอันมันไม่เท่ากันหรอก ชิปบางตัวอาจจะวิ่งได้ต่ำไฟต่ำวิ่งดีนะครับ บางตัวก็อาจจะวิ่งที่อาจจะเป็นชิปที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยตก ไม่เชิงตกอ่ะอาจจะแบบ มันแล้วแต่ซิลิคอนอ่ะคุณภาพของซิลิคอนชิปอะวัดดวงอ่ะ แต่เขาก็ใส่ไฟ excess คือเกินมาเพื่อให้เอ้ยมันคุม control ว่าใส่โวลต์ขนาดนี้มานะ ชิปทุกตัวที่แม่งออกมาเนี่ยแม่งวิ่งได้หมด เราก็ต้องไปหาของมันเองครับ เนาะ นี้เราลองมาดูกันว่าถ้าผม excess ก็คือเพิ่ม power limit อ่ะผมจะเพิ่ม 15 เนาะผมจะเพิ่มทีละ 5 ไฟจะเพิ่มยังไง ผมลืมไปผมขอ ปรับพัดลมนะครับ เป็นที่ผมตั้งค่าไว้เองนะฮะ เพื่อลดความร้อน อันนี้เป็น after burner นะครับ ก็เข้ามาหน้านี้ เข้ามาหน้าแฟนแล้วก็ enable user แล้วก็ลากเอาว่าโอเค อุณหภูมิเท่านี้ต้องการให้มันวิ่งเท่าไหร่ ผมเอาประมาณนี้พอนะครับ 3 จุด แล้วก็ apply ไป อันนี้ผมเปิดแล้วนะ ในส่วนของพัดลม แล้วก็ผมเอา power limit เพิ่มไป 5% นะฮะ จะเห็นว่า กินไฟเพิ่มมาหน่อยนะครับจาก 340 กับ 350 เป็น 360 clock ก็เพิ่มเป็น 2,700 ต้นๆนะฮะ เนี่ยครับ มันเป็นจุดที่คุณ vary คุณต้องหาเอาเองว่า จุดไหนที่ ปรับแล้ว คือเห็นแล้วปรับ millivolt เนี่ย clock ก็เพิ่มขึ้นได้ แล้วปรับ power limit clock ก็เพิ่มขึ้นได้ แต่อย่างที่ผมบอก ผมให้ basic ไงนะ Memory คุณไม่ต้องยุ่งอ่ะคุณปรับแค่ 2,700 จบ แต่คุณไป vary clock เอาว่าคุณจะเอายังไง กับค่า millivolt คุณต้องหาเองชิป แล้วก็เล่น power limit ดูว่ายังไง ถ้าคุณจะปล่อย clock เดิมๆนะครับ ให้มันจัดการเองว่ามันวิ่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม FPS เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็กินไฟเพิ่มนะ ต่อไปไปลองที่ 10% กินไฟเพิ่มไปอีกเห็นไหมครับ clock ก็เพิ่มไปอีกสักหน่อยนึง FPS เพิ่มอีกหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่สูบไป 380 แล้วนะ เพิ่มประมาณครั้งละประมาณ 10 กว่าเกือบ 20 อะฮะ FPS ก็เพิ่มนิดหน่อย อันนี้จำไว้นะ 2,770 กว่า ก็เพิ่มมานิดนึงอะจาก 2,700 ต้นๆ เนาะ
Civilization.
เดี๋ยวลอง power limit เป็นสุดเลย
This
400 แน่เลย นั่นไง เห็นไหม clock เพิ่มเป็น 2,800 เห็นไหมครับ ทีเนี้ย 2,800 2,700 ปลายๆทีนี้อย่างที่ผมบอกคือถ้าเราไปปรับตัวไฟตรงเนี้ย ผมอัพไป 1,150 เหมือนเดิมอะตามค่าโรงงานอะ นี้ชิปจะร้อนขึ้น แต่ clock จะเป็นยังไงลองดู เห็นไหมครับ clock จะลดลง เหลือ 2,600 เอง 2,600 กลางๆ จาก 2,800 เมื่อกี้เห็นปะ คือมันจะส่งผลครับ คือทั้ง power limit แล้วก็ millivolt เนี่ยมันส่งผลต่อตัวชิปคือค่าตัวนี้ยิ่งลดยิ่งดี ซึ่งผมโอเคผมบอกผมโอเคที่ค่านี้ ผมรับได้ที่ค่านี้ โอเคแล้ว ผมพอใจ ถ้าผมปล่อยอย่างนี้จริงๆเนี่ย ผมรับการกินไฟได้ 400 วัตต์ clock ผมก็สูงโอเค ใช่ไหม boost ประมาณ 2,700 2,800 โอเคแล้วนะ แต่กินไฟร้อนหน่อย อุณหภูมิ hotspot เป็น 101 เห็นไหมครับ แต่ GPU temperature ธรรมดาประมาณ 79 80 อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมจะโชว์อะไรให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะกินไฟนะฮะ ถ้าผมมาปรับ clock เองนะครับ ผมเหลือ limit มันแค่ 2,500 มันจะเป็นไง กินไฟลดลงเห็นไหมครับ FPS เมื่อกี้มันเท่าไหร่ ประมาณ 120 ต้นๆป่ะ เดี๋ยวมันเป็นไงก็ไปลองลากดูนะครับ แล้วกลับไปใหม่กันอีกรอบ ผมปรับเป็น 3,000 เลย
We crossed the Yarra, we will cross the Pontar as well.
125 124 ประมาณนี้ clock 2,800 เห็นไหม แล้วผมปรับแบบนั่นเลย 2,500 ก็หายไปประมาณ 9 ไม่ใช่ประมาณ 7-8 FPS อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่กินไฟลดไปเท่าไหร่เห็นไหม เมื่อกี้มัน 400 นะ นี่มัน 300 เนี่ยเป็นช่องว่างที่คุณต้องดูว่า โอเค คุณพอใจไหมกับการกินไฟขนาดนี้ FPS ขนาดนี้ นี่เป็นจุดที่คุณพิจารณาขึ้นอยู่ความพึงพอใจของคุณอีกทีเหมือนกัน เนาะ อันนี้ผมลองปรับเล่นๆเลยนะ เป็น 2 อ๋อ อันนี้ลองเล่นๆให้ดูเลย ค่าต่ำ clock ต่ำโคตรเลย FPS หายหวบไหม หายหมดเลย จากประมาณ 110 กว่าหรือประมาณ 80 แต่กินไฟแม่งลงเป็น 200 อ่ะ <laughs> อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าวันนี้คุณจะซื้อชิปมาทำไม ถูกไหมผมต้องปรับเล่นๆ 2,000 2 กิก 2 กิกก็ FPS ประมาณ 100 กว่าๆกินไฟ 250 แต่ก็หายไปเยอะนะ เอาจริงๆ เนาะแต่ถ้าผมปรับสัก 2,300 ล่ะ เห็นไหม ผมปรับ 2,300 ไฟกินขึ้นมาไม่มาก อันนี้จุดที่ผมค่อนข้างจะโอเคนะ FPS จาก 2 กิกเมื่อกี้ 105 104 เพิ่มมาเป็น 110 clock เป็น 2,300 กินไฟประมาณ 267 วัตต์ เนาะ ถ้าเต็มสูบเมื่อกี้ 120 กว่าป่ะ 400 วัตต์ ซึ่งผมว่าผมโอเคนะ จากการกินไฟขนาดนี้ 260 ไม่เกิน 270 แล้วก็ได้ FPS ขนาดนี้ ลดไปหน่อยอะครับ ตามความพึงพอใจเลย อย่างที่บอกถ้าเราคุมการกินไฟได้ว่ามันไม่เกินค่า default ค่า TDP ของ 7900 XTX น่าจะ 355 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าตรงเนี้ยถ้าเราคุมไฟได้ไม่เกินนะครับ เราคุมแล้วเนี่ย ไอ้ power limit เนี่ย เราไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ปรับไปที่0ก็ได้ เพราะว่า total board มันกินไม่เกินครับ เราไม่ต้องปรับก็ได้ มันก็วิ่งได้อยู่ดีครับ พอเข้าใจหลักการมันไหมฮะ นี่ยังไม่ลอง ผมลอง 2,700ก็ FPS ก็เพิ่ม แต่เพิ่มเยอะนะ เพิ่มประมาณ 78 เป็นประมาณ 109 110 ประมาณ 119 อ่ะ แล้วก็กินไฟเพิ่มขึ้นมา 80 วัตต์ คิดว่าคุณโอเคไหมอ่ะ แต่อยากแรงสุดกว่านี้ก็คืออย่างผมปรับให้ดูอ่ะ power limit ไปเลยไปสุดเลยไป 400 วัตต์ แล้วก็แตะประมาณ 123 มันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความพึงพอใจอะ ตามนั้นเลย ก็ผมขอ เอาโปรไฟล์ที่ผมเซตไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นค่าที่ผมค่อนข้างพึงพอใจ เนี่ย ประมาณ 110 แต่จริงๆอ่ะ FPS จริงๆมันจะมากกว่านี้อีกหน่อยผมบอกคือผมใช้ตัว GPU เนี่ย encode อัดวิดีโอเข้าไปด้วย FPS อาจจะ drop นิดหน่อย นะฮะ แต่ก็ยังพอเห็น ว่ามันมีกลไกอะไรยังไงพอจะเห็นภาพได้ครับ ถ้าผมปรับไป 2,400 อ่ะ แล้วกินไฟเพิ่มมาอีกหน่อย FPS ก็เพิ่มโว้แต่ไม่เพิ่มกินไฟอาจจะเป็นโดดกัน ประมาณนิดนึง กลายเป็น200กับ80 FPS เพิ่มมาหน่อยนึงอันนี้แล้วแต่มันเป็นจุดแล้วแต่ความพึงพอใจอย่างที่ผมบอกคุณต้องเล่นเอาเลยว่าคุณจะเอา clock ขนาดไหน ให้มันกินไฟขนาดไหน อันนี้แค่ปรับไป 2,500 กลายเป็น300เลยเห็นปะ FPS ก็เพิ่มมา 45 FPS แต่ไฟเพิ่มมา เยอะพอสมควร แล้วแต่จุดที่คุณพึงพอใจ เนาะ แต่ผมว่าประมาณเนี่ยแรง 2,300 ถึง 2,500 เนี่ยครับกำลังดี คุณไป ปรับเอาเองเลย ว่า ยังไงคุณพอใจขนาดไหน ผมลองให้ดูแล้วแหละ แต่ถ้าคุณลองเทียบดูดีๆเนี่ย ถ้าคุณเล่น Vary ช่วงประมาณนี้ถ้าเทียบกับไอตัว Total Board Power ปรับ Power Limit ไป 15% กินวัตต์แม็กที่ 400 อ่ะ วัตต์เรากินไฟคุณหายไป 140 วัตต์นะ ประมาณ 130 วัตต์ เป็น 100 วัตต์อ่ะ คุณต้องไปเล่นเอาเองว่า คุณต้องการperformance per watt ขนาดไหน ต้องการ clock ที่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ เล่นให้ดู บอกให้ดูนะครับว่า มันเล่นยังไง ทีเนี้ย บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย MSI Afterburner ไม่มีปรับตัว timing ของแรมเป็น fast เหมือนตัว ไอตัวโปรแกรมของ AMD นะครับ Power 2 นั่นนะครับ ผมลองแล้วครับ ไม่ต่างครับ ปรับ timing RAM ธรรมดากับ fast ไม่ต่าง คุณปรับแค่นี้ครับ Mem Clock ไป 2714 เพื่อให้มันวิ่ง 2700 ตรงๆ นะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็แบบ Vary Clock เอาว่าคุณจะเอา clock เท่าไหร่ ไปเล่นดูว่า millivolt เนี่ย ชิปคุณเสถียรเท่าไหร่ แล้วก็ power limit แล้วแต่คุณ นะครับ ถ้าคุณไปหาแล้วชิปคุณวิ่งได้เท่านี้ โอเค คุณค่อยๆปรับ power limit ดู โดยตอนแรกคุณเนี่ย ปรับ clock ไม่ต้องปรับก็ได้ ให้ระบบมาจัดการเอง clock ไม่ต้องปรับ เล่น power limit ดูว่าเพิ่มลดช่วงไหน clock สูงอะไรอย่างเงี้ยกินไฟขนาดไหน ไปเล่นเอาเองครับ ชิปแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ คุณภาพไม่เท่ากัน ต้องเล่นเอาเองอยู่ที่ความพึงพอใจ ผมแค่บอก step เท่านั้นว่า คุณควรจะปรับเท่านี้อะไรอย่างนี้ อันนี้ผมลืมเซตบอกไปนะครับ เพราะว่าผมเซต ตัว อย่างจอเนี่ยผมเป็นจอใหญ่นะฮะ จอเป็นจอ ultra wide นะ 3440 นะครับ คูณ 1440 จอมีนะครับ ผมเซตที่อันนี้ Ray Tracing นะครับ ไม่ได้ปรับ Ultra ทุกอย่างก็เกือบสุดหมดแหละนะครับ จะปิดฟังก์ชัน Ray บางอย่างเท่านั้นเอง นะครับ มี FSR นิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผม คงจะพอเห็นภาพกันแล้วแหละว่า โอเค การ์ดจอ AMD มันมีกลไกอะไรยังไงนะฮะ ประมาณนี้ กับเจ้านี่ แล้วแต่เลยนะครับผม วันนี้ก็มีคอนเทนต์เท่านี้ครับอย่างที่ผมบอกต้องไปเล่นเอาเองนะ เพราะว่า ชิปมันไม่เหมือนกันนะครับ ความพึงพอใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเน้นแรงไม่แคร์วัตต์ นะครับ ไม่แคร์ performance นะฮะอะไรอย่างนี้ ไม่แคร์ค่าไฟ นะครับ ก็อย่าลืมบอกอีกอย่างนึงคือว่าถ้าเป็นชิปตัว non reference ของการ์ดนะครับ มันจะเป็นไฟเสียบ 8 pin คูณ 3 อันนะครับ ไอตัว total board power อาจจะกินไฟมากกว่านี้ อาจจะสูงกว่า 400 เพราะของผมมัน limit ไง มันเป็นตัว ref มันกินไฟ มันมีช่องเสียบไฟแค่ 8 pin 2 ช่อง นะครับ มันก็ถูก limit ไว้แค่นั้น ไอตัว non ref อะ8 pin 3 ช่อง total board power อาจจะสูงกว่า ต่อไปมันก็เหมือนแต่step การ vary เล่นหา clock อะไรอย่างเงี้ยครับ หาจุดมิลลิโวลต์ของตัวชิปลดไฟ ปรับ power limit เล่นหาดูเหมือนกันครับ ประมาณนี้เลย นะครับผม ก็วันนี้ก็ผมว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ มีอะไรก็พิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ถ้าตอบน่าจะตอบให้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม